ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Hope Agent podcast.
ตัวแทนแห่งความหวัง สร้างพลังให้คุณ
หัวข้อในวันนี้ ข้อคิดคริสเตียน เรื่อง ระวังคำพูด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือเรื่องพลังของคำพูด แล้วก็ การสื่อสารอย่างมีสตินะคะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เราจะอิงจากข้อคิดประจำวันชื่อว่า Open and Shut ของคุณดาราโนเบิลนะคะ ซึ่งก็จะเน้นมุมมองจากพระคัมภีร์ คือสุภาษิตบทที่ 18 ข้อ 20-21
ครับ สุภาษิต 18
ค่ะ ข้อเขียนนี้มาจากมุมมองความเชื่อทางคริสต์แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันลึกๆว่ามุมมองนี้เนี่ยเขามองเรื่องผลกระทบของคำพูดต่อชีวิตเรายังไงบ้างค่ะ
น่าสนใจครับ
หัวใจหลักเลยนะคะ ที่มาจากสุภาษิต 18 ข้อ 20 21 เนี่ย คือเขาบอกว่าความตายและความมีชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน
โอ้โห ฟังดูทรงพลังมากนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นแนวคิดที่ว่าคำพูดเราเนี่ย ไม่ใช่แค่เสียงเปล่าๆนะ แต่มีอำนาจจริง ๆ แบบสร้างสรรค์ก็ได้ ทำลายก็ได้ ตามมุมมองของผู้เขียนเขานะคะ
ครับ คือเป็นการตีความว่าคำพูดเรานี่เหมือนเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ได้เลย ไม่ใช่แค่สื่อสารข้อมูลเฉย
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอคำพูดมันมีพลังขนาดนี้เนี่ย ข้อเขียนนี้เขาก็เลยอ้างคำแนะนำจากหนังสืออีกเล่มหนึ่งด้วยค่ะ ชื่อ Keep It Shut ของคุณ Karen H. Man
ๆ อ๋อ หนังสือเล่มนี้ก็ดังอยู่นะครับ เกี่ยวกับการใช้คำพูดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ประเด็นที่เขายกมาคือ เขาแนะนำให้เราลองใช้เวลาพูดคุยกับพระเจ้า แบบอธิษฐานหรืออ่านพระวจนะ ให้มากพอๆกับ หรือถ้าจะให้ดีก็คือมากกว่าเวลาที่เราใช้คุยกับคนอื่นนะคะ
อืม น่าสนใจครับ แล้วมันเชื่อมโยงกับการควบคุมคำพูดของเรายังไงครับ การใช้เวลาคุยกับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ย
คือผู้เขียนเขาเชื่อมโยงว่า พอเราทำแบบนั้นให้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ย
ครับ
พระเจ้าจะกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางที่เราอยากให้พอใจมากที่สุด ความคิดเห็นของพระองค์ก็จะสำคัญที่สุดเหนือใครอื่นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนจุดโฟกัสของเราไปเลย
ใช่ค่ะ ผู้เขียนเขาถึงกับเรียก moment ที่เข้าใจแบบนี้ว่า aha moment หรือแบบช่วงเวลาที่ตระหนักรู้อะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ
เป็นการเปลี่ยนลำดับความสำคัญในใจเราจริง ๆ
แบบนั้นเลยค่ะ ไม่ใช่แค่พยายามไปห้ามคำพูดที่ปลายทางอย่างเดียว
แต่การปรับที่ต้นทางคือความคิดจิตใจเรา ผ่านการเลือกว่าจะรับอะไรเข้ามาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตรงประเด็นเลย ผู้เขียนเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เรารับเข้ามาในความคิดเนี่ย มันจะตรงไปที่ใจ แล้วสุดท้ายก็ออกมาเป็นคำพูด
อือหือ
คล้ายๆ กับที่เขาพูดกันเรื่องร่างกายว่าเราเป็นอย่างเรากินนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นเรื่องของความคิดของจิตวิญญาณ
ครับ เป็น analogy ที่เห็นภาพชัดเจนมากเลย แสดงว่าการที่เราจะเลือกอาหารสมอง หรือสิ่งที่เราจะฟังจะอ่านจะคิดเนี่ย มันสำคัญมากจริง ๆ ตามแนวคิดนี้
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นเขาเลยเน้นว่าให้ใส่ใจกับข้อมูลที่เราเลือกรับเข้ามาในความคิดมากๆ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่าจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง
มีค่ะมี ข้อเขียนนี้เขาก็แนะนำนะคะว่าให้เราตั้งเป้าหมายเลยว่าอยากให้คำพูดของเราเนี่ยเป็นไปเพื่อหนุนใจคนอื่น ให้กำลังใจ แสดงความรักความเมตตา
ครับคือเน้นผลกระทบด้านบวก
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้สะท้อนความเป็นพระเจ้ามากกว่าสะท้อนตัวตนหรือความต้องการของเราเอง ซึ่งแนวคิดนี้ก็อยู่ในคำอธิษฐานตอนท้ายของข้อคิดด้วยนะคะ
อ๋อ แสดงว่าโครงสร้างของข้อคิดนี้ เขาไม่ได้ให้แค่แนวคิดอย่างเดียว แต่มีเครื่องมือให้เราเอาไปคิดต่อเอาไปใช้จริงด้วย อย่างคำถามที่คุณบอก
ใช่ค่ะ มีคำถามให้คิดตามอย่างเช่น วันนี้ฉันจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยคำพูดของฉันได้อย่างไรอะไรแบบนี้ค่ะ คือกระตุ้นให้เราคิดและลงมือทำจริงๆ
ฟังดูเป็นการฝึกสติในการสื่อสารอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ให้คำพูดออกมาจากเจตนาที่ดีจากข้างในจริง
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ
ๆ สรุปแล้วสาระสำคัญจากข้อเขียนนี้ก็คือคำพูดเราเนี่ยมีพลังมากๆนะครับ ทั้งในแง่บวกแง่ลบเลย
ค่ะ พลังที่ว่านี้ก็มาจากสภาวะภายในใจเรานี่เอง
ใช่ครับ แล้วสภาวะภายในใจเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลเยอะมากจากสิ่งที่เราเลือกจะสนใจ เลือกจะรับเข้ามา โดยเฉพาะตามมุมมองของผู้เขียนท่านนี้ ก็คือการสื่อสารกับพระเจ้านั่นเองครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดคำถามต่อยอดขึ้นมาในใจนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องที่เราจะพยายามควบคุมสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราลองเอาคำแนะนำของคุณเอแมนมาคิดจริงจัง คือการไปใส่ใจที่แหล่งที่มาของบทสนทนาในใจเราเลย เลือกอย่างมีสติว่าจะให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับพระเจ้าตามแนวทางนี้
อืม ครับ
มันจะเปลี่ยนแค่คำพูดของเรา หรือว่ามันอาจจะมีพลังพอที่จะ ปรับเปลี่ยนมุมมอง ทัศนคติ หรือแม้แต่วิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเราไปเลยหรือเปล่า
โอ้ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากครับ ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ว่าผลกระทบมันจะลึกซึ้งได้ถึงขนาดไหน
ค่ะ ก็เป็นคำถามให้แต่ละคนได้ลองนำไปขบคิดต่อกันดูนะคะ